สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาชมการรำอีกหนึ่งรอบนะครับ มาชมการรำอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับ มาชมการรำอีกหนึ่งรอบนะครับ
อย่างนี้ติดเหลืองเปล่า ไม่ติดนะ
ไม่งั้นเขาจะถ่ายยังไงอะ
เหรอ
นี่ครับ ดูต่อนะ
นางเอ๋ย นางเอ๋ย เขาไม่ใส่เนละน้อย เขาไปใส่เนละน้อย เจ้านั่งอยู่ถึงสะพาน อยู่กันนานดอกปานใด หมู่จังมาอีนางน้อย บ่แม่นยอมให้เขาจอย เบิดสู่แนวบอกแม่เน ดีนะไหมรักมันแท้ ดีนะไหมบักนั่นแท้ ท่านทำเรื่องเรื่องบ่ดี
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศรำภูไทนะครับ ของนางรำบ้านกกตูมนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ เป็นการรำภูไทนะครับ
ลูกของแม่บ่กล้าเว้า บ่อยากว่าแนวใด เขาจับมือนอนคือแขน กอดอีนางอยู่เดือนแจ้ง เขาจูงแขนนั้นหลายครั้ง มาหาบังอยู่ในป่า ลูกว่ายายาย นอนหลายครั้งลูกบ่ยอมดอกนา
นางเอ๋ย ลูกเอ๋ย บ่แม่นเสร็จแล้วบ่นอ แล้วบ่นออย่ามาตัว บอกมาเลยแม่พุ่มยัว แม่สิไปดอกเอาเรื่อง ลูกสาวโตบ่มีเครื่อง ถามแนวใดกะว่าบ่ ว่าแต่ลูกบ่มีปอ จังสิฮู้ดอกอีหลา จังสิฮู้ดอกอีหลา แม่สอนไว้เจ้าก็ฟังลูกเอ๋ย ลูกแม่เอ๋ย
นี่นะครับนะครับ
เป็นการรำจังหวัดภูไทยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นางรำภูไทยนี่สวยงามค่ะของชาวบ้านกกตูม
ก็รำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC นะครับ รำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
มาอีกเมื่อไหร่คะ คุณครูมาอีกเมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้ก็มาอีกจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นนาน
ครับผมไม่ค่อยสบายครับ
คิดถึงจังเลย
ท้องไม่ท้องปวด
เป็นไง
ดีขึ้นครับ แต่ว่าก็ยังเพลียๆอยู่
ก็แม่ครูกันนานทีก็ได้มาอย่างว่าแหละมาธุระติดต่อเรื่องงาน
นี่ครับ
ฝากความคิดถึงเลย ฝากกดให้หน่อย กดวิดีโอ ถ้ารำ
รำตรงนั้นต่อนะ
สมมติว่าน่าจะ
ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ